ครับสวัสดีครับผม ก็เช่นเคยครับวันนี้ วันหยุดไม่ได้นะครับ ได้บ่อมาหนึ่งบ่อนะครับนี่ครับ ด้านหลังครับ บ่อละ500 บาทนะครับเนี่ย มากันสามชีวิต <laughs> ไม่รู้จะเป็นไงแต่ต้องช่วยกันลงไปเอาสลายขึ้นก่อนครับเนี่ย เพราะว่าคนมาน้อยครับ ไงก็มาลุ้นครับบ่อ500จะได้ปลากลับบ้านหรือไม่ ติดตามครับ เดี๋ยวเจอครับผมเดี๋ยวขอตัว ลง หรือสลายครับ เอาแล้วตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับผม ก็ ปิดสลาย ออกเกือบหมดแล้วครับเนี่ยเหลือนิดหน่อยครับเนี่ย เดี๋ยวรอดูเซียนเขาหวาน เราต่อให้เขาก่อนเลย เอาเด้อเตาเตาเตา นะครับ มาดูกัน เอาเลย เอาแล้วไปแล้วครับ ลงไปแล้ว เอาเถอะ เน้นๆนี่แก
เน้นหน่อยครับเน้นๆหน่อย
ก็เดี๋ยวเรารอสักพักเราจะลงไปหว่านครับ ไม่ต้องเก็บแล้วเอาเลย นาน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  นานเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ไป อ๋อ โอ้ครับ ลงไปสองปากแล้วปลาช่อนหนึ่งตัวแล้วครับทุกครับ เฮ้ยโอ้โห แม่สามปากเขา กี่เต็มเลยเหรอ
น้องปากเดี๋ยวได้ก่อน
เดี๋ยวถึงตาเรามั่งครับผม
นี่ถึงที่ไหน
ครับหลาย ยายแง่อะไรนะ ถ้าเป็นปลาก็พอได้ กล้าเหยียบเงมากพอ พระไป ของไว้ มีลงแล้วครับ โอ้ย
โอ้โห
ไม่กล้าย่ำแรง กลัวยกแขนไม่ขึ้น
เห็นลากสลายขึ้นไป เฮ้ยเม็ดเดียวห้าเลย ว้ายปวดก็ปวด เจ็บเลย เอ๊ะเจ็บแล้ววะเอ้ย มันถึงเม็ดอีกทีเดียว ต้องค่อยๆไม่ไหวครับ อย่าคุยสมเลย
ต่อเว้ย
นะ นี่ครับ
นี่บ้าเลย
สีแดงคันหวาน
เงียบกริบ
ต่อแน่นอน
ว้าย
นี่เตา
ถึงไรทิศ ถึงไหมคุณยังใหญ่เลย
ดูยานอะไรมาเลย
โอ้ย
จำหลายสารแหว่ะ
สัน โอ้ย อยากไป อยากไปแล้ว อยากอยากนิดนิด อยากอยากผัด 20
ได้แล้ว
20
ร้านไหนอีก
อ้าวทางเทศทางไง
โอ้ได้แล้ว ได้แล้วโอ้ย เหลือมาจาก125เหลือ124
เอ๊ะ มันอยากได้เลย
บอกเต๋า เชื่อตลับ
แล้วแต่ แล้วแต่ แหมแหกี่เพี้ยนไอ้รอง ยังจับแหอะไรตันว่า
อ้าวอีกแล้วเอ้ยเหลือ 23เหลือ123
เอ อ 25 โอ้
นี่ เหลือ123
น้อยน้อย
ตาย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  เอาเลยครับ ตอนนี้เปลี่ยนจากเซียนแห <laughs> กลายเป็นมองดักปลาซิวนะครับนี่ครับ โอ้โห ตัวตึง <laughs> หัวหน้าโปกน้ำเข้าดูเนี่ย
โอ้ย มันรอดหมด
เห็นอยู่ รอดไหมล่ะ นี่ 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 นู่นฝั่งมันมียอด้วยครับ เดี๋ยวพาไปดูยอ พาไปดูยอ ส่วนนี้มองปลาซิว มองปลาซิวเนี่ย นี่ พาดู จากเซียนแหกลายเป็นเซียนยอนะครับเนี่ย ฮึบ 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 โอ้โห <laughs> ยกไม่ขึ้นละ เอาละ นี่ โอ้ ปลาซิว ปลาซิวนะครับนี่
กุ้งก็รอดหมดเลย ถ้าลองกุ้งมันรอด
มีกุ้งไหม
กุ้งมีน่ะนะ มันรอดนี่ว่ะ
เออ ตัวงามเลยซักน่ะ ตัวงามเลยกุ้งอะน่ะ
มันรอด
ตกปลาเนาะ เออ นั่นน่ะ ตัวงามดีว่ะ ครับ ได้ทีนิดทีหน่อยสะสมไปนะครับ เรื่อยๆครับผม บ่อ 500 บาทนะครับ <laughs> อันนี้เซียนยอ อันนู้นเซียนมองปลาซิวนะครับนี่ <laughs> นี่กุ้งมีตัว กุ้งตัวงามดีว่ะ
แต่มันรอดไอ้แนวนี้เอง
โอ้
ไม่ได้ครับ ถ้าลองเส้นหนึ่งอะ
ตัวงามดีกุ้งว่ะ นี่ครับ
เอาเดี๋ยวนี้เริ่มละที่ก่อนดูผลงาน
เสร็จก็อันนู้นก็ไปทำน้ำจิ้มรอได้เลยครับเนี่ย
แต่ถ้าจะถืออะไรกันอ่ะ
เอากู้ไปเลย
ต้องวางกันเลย
นี่ครับกับบรรยากาศนะครับตรงนี้ก็ เดี๋ยวก็เริ่มออกเริ่มร้อนแล้วครับเนี่ย พุทธในกลาง
อยู่แต่ในกลาง
เอาละเอาอยู่ ฮึบ
โอ้ยสารเลยโอ้
มันแลมาน่ะมันว่าใช่
เฮ้ย
นะถ้ากุ้งด่ามันโอเคใช่ไหมออส
เออ
เห็นไอ้กุ้งมันรอด
กุ้งรอดจริงเลยกุ้งเพียบเลย มันรอด
กุ้งมันรอดนี่น่ะสลัดมามันก็ออกหมดเลยดิ
ใช่
หลังจากปลาซิวไปกี่ตัวแล้ว
<laughs> แต่ตอนยกขึ้นนะมันขาวจริงเลยอ่ะ
เออ
กุยตาก็รอดตกหมด
น้อยนักน้อยน้ำที่เหลือน่ะนอกจากตัวไหนใหญ่จริงๆ
ไม่ได้ไปตกป่าเนาะกุ้ง
แม่วันนั้นมาขอตะหลิว ก็นี่ทั้งเร็วนะ ดักไอ้นั่นไปมีแนวนั้นดักนะ
กุ้งนะ แล้วไปอยู่ตรงไหนหมดไม่รู้กัน เริ่มพุเหมือนกันแล้วนะ
ไม่ผ่านหรอกสิ
เจอไปเรื่อยๆครับชมไปเรื่อยๆครับ
อยากจะขวัญก็ดีกว่า
เฮ้ยตรงนั้นเด้อ
ไหน
นั่นน่ะข้างหน้านั่น
นี่
นั่นเนี่ยช่วงนึงเนี่ย
ถึงไหมนี่
จักอยู่แถวปลายนั่นแหละปลายไม้นั่นแหละลงไปเถอะ ดูผลงานกัน
เห็นไหม มันสลัดมามันติดจริงแม้แต่มัน
รอด
รอด หัวคือแต่ว่า
รอดหมดเนาะ เอาละอันนี้ก็สะสมไปเรื่อยเพราะได้ทอดมัน เดี๋ยวเราไปดูอันนั้นก็ดึงไม่ขึ้นเสียตักทีเลย เราไปติดตามดู มองปลาซิวต่อครับนี่ผลงาน
เนี่ยละเว้ยละเอากูเลยละ
บรรยากาศนะครับ
โอ้ท้าไว้โอ้หลายคันอยู่เนาะ โอ้ มันติดไฟวะ
มันรอด ตักเหลือไม่กี่นั่นดอกรอดตกมดกุ้งอย่างกุ้งหลายแต่มันรอด
โตทีมดีเนาะ
อ๋ออะไรเสร็จละท่าน
โอ้คนกลัวคนเที่ยวไปเที่ยวใจร้อน
โอ้ ถ้า
ผมไม่ติดน่ะ รอดได้น่ะ นี่ตั้งแต่ปีกายมันไม่ใหญ่บ่
หมูไหนใหญ่ป๋าก็กินนึงละ
กินหมูน้อยกินตัวนี้
โอเคครับ วันนี้ก็ ยัง ไม่ได้เลยครับเนี่ย ได้ดีมา2 ตัว เดี๋ยวพาไปดู เซียนนะครับโอ้สุดยอดมากไม่กลัวครับผม เดี๋ยวพาไปดูครับว่าเซียนก็ทำอะไรติดตามครับผม นี่ครับผม <laughs> ดูเซียนดูเซียนทำอะไรอีกเนาะ <laughs> เอาละ <laughs> เอาละงานนี้โอ้โหลงทุนมหาศาลนะครับ <laughs> โอ้
ว้าอย่าใส่อย่าใส่อย่าใส่
ว้า
โอ้ยต้นมือหมดนี่
ฮะ
ต้นมือ
อยู่แล้วมันเนาะก็เดี๋ยว หุ่นน้องโอ้ยนั่นละ เดี๋ยวเรามารุ้นว่า ได้ไม่ได้ครับผมติดตามครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งขากล้องก่อนนะ นี่ ดูเสียงก็ทำอะไร
ออกนี่จะฝาน ออกนี่ ออกได้พ่อออก หวาน
เอาละดูเซียนเขาทำดูเซียนเขาทำ
โอ้ยถอนไม่ได้เลย
ฮึดเอา
ว้าย
ทอมมดเก็บขวดแล้วต้องมีแรงหน่อยไปแล้ว <laughs> งานนี้เอาจะคุ้มค่าไหมมันเนี่ย <laughs> โอ้ เอา พาปลาดุกใหญ่ปลาดุกใหญ่เฮ้ย
ออก
เนี่ยโอ้เหลืองจริงเนาะอ้วนเนี่ยนะ
วันปักเลยว่ะ
อ้าวนี่ผลงานกับป่าไซบัวนะครับนี่หนึ่งตัวปลาดุกปลาดุก <laughs> โอ้โหปลาช่อนยังอยู่อ่ะ
ต้นใหญ่ได้ด้วย นี่คนนั้นใหญ่ใหญ่จริง
ครับ เดี๋ยวจะ พาไปดูของดีนะครับผมเอาเริ่มตะปีนแล้วเอา
ตัวประกันตัวประกัน
เริ่มหาวันออกเอาตัวประกันเอ้ย เอาละเอาละนี่ที่เด็ด <laughs>
ตัวประกันครับ
เริ่มหาวันออกกันเลย
ตัวประกันครับ
นี่เรามาดูรอบค่ำดูเสียงเรารอบค่ำเนี่ย
ไม่อยู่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 
อยู่ไหม
เฮ้ยขี้ขาด
อ๋อตอนนั้นเม็ดไหนล่ะ
คนไม่ป่าอยู่แหละ เฮ้ยขาดเหรอ แล้วกูอุ่นใจด้วยเฮ้ยไม่เจ็บก็ว่าอยู่แค่นี้ เดี๋ยวกูฉีดโคนดู
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมันหามันออกอีกแล้ว
เถอะใหญ่หนุ่มไปหาหัวขาแล้ว ไปหาหัวขาหาใบมะกรูดแล้ว อยู่ไม่กัดมา
ครับโอเคนะครับผม ก็
ไม่ได้เลยครับได้สลาย
วันนี้สรุปแล้วก็
เดี๋ยว
โอเค
เอาป๋าโชว์หน่อยเนอะ
บ่อละ500 บาทนะครับผมก็ลงอะไรนะลง4คน ลง4คนก็เฉลี่ยคนละ125 บาท ก็ มาดูตัวปลานะครับ <laughs> วันนี้ทั้งวัน <laughs> โอ้โห ตัวปลานะครับผมก็โอเคก็ไม่เป็นไรครับผมวันนี้ถึงว่าจะขาดทุนเลยก็ไม่เป็นไรครับ
นี่
ก็เราก็ถือว่า เรามาสนุกสนานครับผมก็วันหยุดนะครับเดี๋ยวพาไปดู ปลานะครับนี่ของเขานะครับนี่ โอ้ปลาดุก1ตัว
นั่นแหละตัว 125
หมอ1ตัวปลาช่อน1ตัวโอ้
125 บาท
เขาได้น้อยกว่าเราอีกครับ <laughs> แล้วก็
อันนี้ปลาซิว
นี่เราจะมี นี่เรามีแถมนะผมนี่ ที่เราไปลากมาเราเนี่ยครับ ปลาซิวกับกุ้ง แล้วก็เดี๋ยวเรา เอาไปให้ที่บ้านเขาเก็บผงเก็บไรออกครับ ก็โอเคไม่เป็นไรครับ วันนี้ก็ถือว่ามาสนุกสนานกัน เดี๋ยว
เอาไป 200
ไปเจอบ่อไหน ก็ คอยติดตามนะครับ บ่อนี้ถือว่า
ขาดทุน
นิดหน่อยนิดหน่อยขาดทุนนิดหน่อยครับผมเดี๋ยวเจอกันครับคลิปนี้
จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
วันนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วยังไม่ได้กลับบ้านเลย ก็เมื่อคืนก็นอนดึกไปหน่อยครับผมตื่นแต่เช้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเจอกันครับผมคลิปนี้ สวัสดีครับผม เจอกันครับ